ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าทอกเรโลนะครับ เดี๋ยวไกด์ของเราเนี่ยเขาจะพาเราไป ถ่ายรูปกับหอไอเฟลนะครับ และเป็นจุดชมวิวที่เห็นหอไอเฟลได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบน ความสูงที่ไกด์เขาพูดมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตัวอาคารเหล่านี้เนี่ยที่ที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ทำเป็น museum เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่านี่เราก็มาถึงบริเวณจุดที่เราถ่ายรูปเห็นหอไอเฟลทั้งหลังเลยความสูง สามร้อยยี่สิบ เมตร ไกด์เขาบอกว่าไงป่ะก็บอกว่าหอไอเฟลเนี่ยเปรียบเหมือนกับ ผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะแต่ผู้หญิงคนนี้จะต้องดูที่ประมาณร้อยเมตรนะครับ น้องนัทรู้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่ชื่อว่าบาโตมุส
ค่ะ อ่า
เมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าบาโตมุส
ค่ะ
ก็มาปารีสแล้วเนี่ย พลาดไม่ได้คือการล่องเรือ
โอ้โหอย่างนี้วิวสวยแน่ๆเลย
ล่องเรือ ใช่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเนาะที่สำคัญเลยรู้สึกว่าเราได้วิวหอไอเฟลด้วยนะคะฝั่งนี้
ถูกต้องเมื่อกี้เขาพาเราไปถ่ายรูปที่จุดหนึ่งใช่ไหมจุดชมวิว
อ่า ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าวิวที่นี่เขาสวยมากๆโอเคไปกันเลย
เรือใกล้ออกแล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันดีกว่าเดี๋ยวจะ พาไปดูรูปสวยๆ
โอเคค่ะ
ไปเลยครับไป มากรุงปารีสแล้วเนี่ยก็ ต้องมีโอกาสนะครับที่จะต้องได้ล่องเรือชมความสวยงามสองฝั่งของแม่น้ำแซน นะครับเราจะได้เห็นสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟลใกล้ๆนะครับลอดใต้สะพานที่สวยงามที่สุดในบรรดา สามสิบห้า สะพานข้ามแม่น้ำแซนที่ชื่อว่าสะพานอเล็กซานเดอร์ไปจนถึงเกาะกลางแม่น้ำแซนที่ชื่อว่าอิลเดลาซิเต้ได้เห็น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมเดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศสวยงามให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ